สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Follow B Channel นะคะ
영원한 밤 창문 없는 방에 우릴 가둔 love. What can we say?
สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วว่าหน้าของแบบนี้ค่อนข้างมีความสดระดับสิบเลยนะจ๊ะทุกคน เพราะการที่เราเปิดมาหน้าสดๆเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า เออ เราจะมาทำคลิปแต่งหน้านี่ค่ะทุกคน แต่งหน้านี่ค่ะทุกคน how to แต่งหน้านะจ๊ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฉันมีความขี้เกียจในการแต่งหน้าเป็นอย่างมากมากมากนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแบมก็จะเผยเคล็ดลับการแต่งหน้านะคะ ไปวิทยาลัยนะคะ หรือว่าไปเรียนนะคะของแบมในทุกๆวันนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยแบมจะยกมาเป็นอะไรที่แบบค่อนข้าง น่าจะนานๆได้ทำทีนะคะ เพราะว่านานๆได้แต่งทีเนาะเพราะว่าแบมเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เกียจในการแต่งหน้า เพราะแบมคิดว่าเฮ้ยบางครั้งอ่ะมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปโฟกัสอะไรกับมันมากมายนะคะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นก็ไม่แต่งอะไรละกันนะคะ แต่บางวันเนี่ยก็จำเป็นต้องแต่ง เพราะว่าเราเรียนสาขาการโรงแรมไงทุกคนแบบถ้าเป็นหน้าสดๆไงทุกคนก็คนอื่นก็จะแบบโอ้โหมึงเรียนแบบสวยหรูอะไรอย่างเงี้ยแต่มึงไม่แต่งหน้าแบบไม่แต่งหน้าแบบเราก็ต้องให้เกียรติชุดที่เราใส่นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้แบมก็เลยจะเอาการแต่งหน้านะคะ ที่แบมแต่งในชุดที่แบบเออค่อนข้างสวยหรูนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปชมคลิปกันเลยนะจ๊ะ How to แต่งหน้าอย่างไรไปวิทยาลัยให้ผู้ชายเหลียวหลัง เหลียวหลัง
เวลาที่แบมแต่งหน้าเนี่ยแบมค่อนข้างขี้เกียจในการทาครีมบำรุงนะคะไม่แปลกใจทำไมหน้าแบมถึงเป็นสิวเป็นอะไรเต็มไปหมดนะคะแต่ที่เห็นเป็นดำๆอะไรเนี่ยคือไม่ใช่สิวมันคือตกกระหรือฝ้าแดดนั่นเอง
เริ่มกันที่อย่างแรกเลยค่ะ อย่างแรกเนี่ยแบมจะใช้ครีมบำรุงตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าหน้าเนียนไม่กลัวแดด ตอนแรกแบมไม่ได้ใช้ตัวนี้นะคะ แบมใช้ตัวอื่นที่มันเป็นไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้เป็นจุฬาเฮิร์บนะคะ แล้วก็เป็นครีมกันแดดทั่วไป แต่พอมาใช้ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้หน้าเราสว่าง เพราะเวลาที่เราเห็นหน้าคนอื่นเราจะรู้สึกว่า
เฮ้ยทำไมหน้าเขาใสจังวะเขาไปทำอะไรมาทำไมหน้าเขาขาวทำไมหน้ากูดำอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าแบมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นก็ลองดูละกันไปพอใช้แล้วเนี่ยแบมก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคนะอยู่ถึงเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันทำให้หน้าลอยค่ะตอนแรกอะไม่คิดว่าหน้ามันจะลอยแต่น่าจะเป็นเพราะว่าหน้าฉันดำเกินไปมันก็เลยลอยหน้าฉันดำเกินไปมันก็เลยลอย
เนื้อของเขาเนี่ยจะมีความแตกเป็นน้ำนิดนึง แต่ว่าจะไม่แตกเป็นน้ำเท่าจุฬาเฮิร์บนะคะ แทบๆไปตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ทาลงไปเลย เวลาที่วันไหนที่มีแดดเยอะๆเนี่ยแบมจะเน้นตัวเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าแบมกลัวว่าหน้าจะไหม้ แต่พอมาใช้ตัวเนี้ยแบมรู้สึกว่าตัวเนี้ยการกันแดดของเขาอ่ะมันไม่ได้เท่าไหร่นะคะ มันไม่ได้แบบกันแดดแบบเวอร์เหมือนครีมกันแดดของนีเวียอะไรเงี้ย เพราะแบมเคยใช้ของนีเวียมาก่อน แล้วพอมาใช้ตัวเนี้ยรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้กันแดดเวอร์หรือว่าแบบ perfect อะไรจนทำอะไรแบบดีขนาดนั้นนะคะ
ขาวกว่าผิวหน้าของเราหลายเฉดสีก็คือเราต้องทาให้มันเนียนและบางและทุกส่วนต้องเข้ากับสีผิวทุกส่วนก็คือครีมต้องเข้าไปทุก
เพราะฉะนั้นเมื่อทาหน้าขาวแล้วคอก็ต้องขาวตามค่ะ เพราะว่าถ้าคอไม่ขาวมันก็จะเกิดชื่อที่ว่าวอกนะเจ๊ะ ซึ่งการแต่งหน้าไปวิทยาลัยเนี่ยหรือว่ามันจะแตกต่างหรือมหาวิทยาลัยอะไรเนี่ยแต่แบมของแบมเป็นวิไลนะคะปวชเนาะซึ่งมันจะแตกต่างกับการแต่งหน้าไปมัธยม เพราะว่าแบมเคยทำแต่งหน้ามัธยมแล้วใช่ไหมมัธยมเนี่ยมันจะมีความเป็นธรรมชาติที่ดูแบบไม่แต่งเลยแต่ว่ามีสีสันแต่วิทยาลัยเนี่ยคือมันจะต้องแต่งหน้าแบบเหมือนมหาลัยอะทุกคนแต่ว่า drop กว่ามหาลัยนิดนึงก็คือมันจะต้องแต่งหน้าให้ดูมีสีสันตลอดเวลาเพราะว่า
เราเรียนการโรงแรมเราก็จะต้องให้เกียรติชุดของเขาหน่อยเพราะว่าแบบมันรู้สึกว่าเฮ้ยบางวันมันไม่แต่งหน้าเลยบางคนเขาก็จะมองว่าแบบอีเนี่ยหน้าสดเกินไปปะเหมือนเวลาเรามองคนอื่นเพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มที่แบบเออแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแต่งหน้านะคะก็เลยจะแต่งที่มีความแบบเออดูเป็นธรรมชาติบ้างอะไรอย่างงี้นะคะแต่ไม่ได้หนาอะไรมากเกินไปนะคะ
เดี๋ยวแบมจะปัดคิ้วก่อนนะคะ เพราะว่าการปัดคิ้วของแบมเนี่ยแบมจะไม่ใช้แบมจะไม่ใช้ดินสอเขียนคิ้วเพราะว่าคิ้วของแบมเนี่ยหนามากแล้วนะคะ ถ้าใช้ดินสอเขียนคิ้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะเวอร์อะไรขนาดไหนนะจ๊ะ ซึ่งตัวเนี้ยแบมใช้ไปนานๆแล้วแบมรู้สึกว่าเขามีกลิ่นไว้ทุกคน แล้วแบมคิดว่าแบบเฮ้ยมันไม่โอเคอะแต่ตอนเนี้ยก็อยากใช้นะคะ เพราะว่าเวลาเซตคิ้วเนี่ยมันทำให้คิ้วของเราอะดูแบบเออดูเข้มขึ้นโดยที่มันเป็นธรรมชาติอะทุกคน มันไม่ได้ดูแบบเอออีเนี่ยแบบเขียนคิ้วมาจนปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าทุกคนไม่รู้คือตัวเนี้ยสามารถเซตลูกผมได้ด้วยนะคะ เพราะว่าการที่แบมแต่งหน้าเนี่ยในวันที่แบมใส่ใส่ชุดสูทเนี่ยก็คือมันจะมีความแบบเขาเรียกอะไรระเบียบแบบมันทุกอย่างมันจะต้องดูเป๊ะดูเรียบร้อย เพราะว่าเราก็จะต้องให้เกียรติชุดด้วยไงเออแบบเวลาครูเห็นครูจะบอกโอ้โหเรียนการโรงแรมแต่ว่าคิ้วเนี่ยดูแบบหัวยุ่งเหยิงมาเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นการหรือว่าอายแชโดว์นะคะตานั่นเอง ซึ่งเวลาที่แบมปัดหรือว่าเวลาที่แบมทาอายแชโดว์เนี่ยแบมชอบทาในสีแบบเชิงพีชพีชนิดนึงหรือว่าอมส้มอมชมพูโอ้ยส้มส้มอะไรนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าชมพูเนี่ยคือหน้ากูไม่รอดค่ะทุกคนหน้ากูไม่ได้หวานนะคะ นี่แบมจะใช้สีนี้กับสีนี้นะคะ ผสมกัน ซึ่งทุกครั้งเนี่ยแบมจะใช้สีเนี้ยทาบนเปลือกตาไปก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใช้สีนี้นะคะ ในการทาตรงกลางตา ถ้าเห็นแล้วมันก็จะมีความแบบแดงๆนิดนึงเนาะ แค่นี้นะคะ
มันก็จะ
ทาปุ๊บอะฝั่งเนี้ยมันจะดูแบบเออดูสวยขึ้นทันทีนะคะ โอเค หลังจากที่มันแต่งตาเสร็จแล้วสองข้างนะคะคิ้วก็ได้แล้วใช่ไหม เหลือแก้มนะคะ ซึ่งเวลาที่แบมปัดแก้มเนี่ยแบมจะไม่ปัดให้เขาแบบส้มปี๊ดอะคือแบมเห็นบางคนนะทุกคนแบบปัดจนแบบเฮ้ยหน้ามันเหมือนตูดลิงอะไรอย่างเงี้ยแบมก็เลยคิดว่าเออเราจะปัดนิดๆนะคะ ซึ่งแบมจะไม่ปัดอะไรมากมายเนาะ tap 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 ไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ปัดปัดเขาทิ้งนิดนึงนะคะนะคะ tap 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 ไปแบบนี้พอ เอานะคะลงมาจากตรงนี้นะคะลงมาจากหางตานิดนึงเพราะว่าเวลาที่เราปัดตรงเนี้ยมันทำให้เราดูอ่ะมีความเป็นหน้าเด็กแล้วก็ดูแก้มแก้มมันยังไม่จบนะคะเพราะเวลาที่เราแต่งหน้าเนี่ยเราจะต้องมีความแวววาวบนใบหน้าของเรานิดนึงนะคะแบมจะใช้สองสีนี้นะคะซึ่งตัวนี้จะเป็นสีไฮไลท์แล้วตัวนี้จะเป็นแบบมี glitter สีส้มสีแดงนิดๆนะคะเราจะปัดสองอันนะคะผสมกันไปเลยแบบนี้ ปัดบริเวณตรงช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงจมูกนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าจมูกของเราเนี่ยเราไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรเลยนะจ๊ะโอเคเราก็มาถึงขั้นตอนที่เราควรที่จะแต่งกันแล้วนะจ๊ะก็คือทาปากนั่นเองซึ่งมันจะใช้ตัวนี้นะคะลิปแบบไม่มีสีหรือลิปมันนะทาปากไปก่อนนะจ๊ะเพราะว่าเรายังจะไม่ลงสีนะคะ เวลาตอนที่มันแต่งไปมัธยมเนี่ยคือการแต่งหน้าแบบมัธยมกับการแต่งหน้าวิทยาลัยเนี่ยมันแตกต่างกันมากทุกคนเพราะว่าการแต่งหน้ามัธยมเนี่ยมันจะมีความแบบเฮ้ยมีความสวยมีความน่ารักแบบสมัยเด็กสำหรับเด็กๆอะไรเงี้ย เด็กๆแบบ การแต่งหน้าวิทยาลัยเนี่ยมันมีความแบบ เฮ้ยมันจะต้องแบบเออมันจะต้องแบบฟึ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 บคือแบบแต่งให้มันดูดีแต่งให้มันสวยอะไรอย่างเงี้ยบางคนซึ่งแบบเห็นนะคือแบบหนังตาเลยนะขนตาเนี่ยคือเป็นแบบแผ่นๆนะพึบพึบพึบเลยแบบพึบพึบพึบเลยแบบคือมันดูหนามากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแต่งออกมาเขาก็ดูสวยนะหรือว่าเราไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องการแต่งหน้ามันก็เลยรู้สึกว่าเออใครแต่งก็ดูสวยไปหมดแต่บางคนนะคือปัดแก้มอะแดงเป็นปื้ดเลยจ้ะแม่จ๋าแต่เขาก็ยังกล้าปัดนะคะก็คือความมั่นหน้าของเขาค่ะเออคืออันนี้ไม่ได้ว่าใครนะคะใครมาเปิดดูคลิปนี้ก็อย่าคิดนะจ๊ะก็คือพยายามดูหน้าตัวเองนิดนึงว่าเออกูแต่งเวอร์หรือเปล่านะคะเออกูแต่งเวอร์หรือเปล่านะคะแบมจะเช็ดออกเนาะเพราะว่าไม่ชอบให้เขามีความมันๆนะจ๊ะซึ่งสีปากเนี่ยมันจะใช้เป็น tint นะคะตัวนี้เลย
ซึ่งแบมเพิ่งได้ซื้อมาแล้วรู้สึกว่ามันหมดเร็วมากจ้ะแม่จ๋า มันตอนแรกมันอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ ตอนนี้มันลงมาซะเยอะแล้ว คือใช้วันเดียวเพิ่งซื้อมาเมื่ออาทิตย์เมื่อเพิ่งซื้อมาวันวันพฤหัสนะคะ แล้วก็ใช้วันศุกร์วันเดียวแล้วก็ใกล้หมดแล้วจ้ะ แต่มันก็ถือว่าใช้ดีนะราคาสิบห้าบาทก็โอเคนะจ๊ะ
ไม่มีรสชาติซึ่งแบบรู้สึกว่าเออการที่ใช้อะไรแล้วมันไม่มีรสชาติมันเป็นอะไรที่ดีนะจ๊ะเห็นในกล้องเนี่ยก็จะรู้กันเลยว่ามันเป็นสีส้มจ๊ะ มันจะทาหนาๆนิดนึงนะคะเพราะว่าแป๊บเดียวเนี่ย เขาก็ออกแล้วก็คือเขาเรียกอะไรนะสีเขาก็ไปแล้วจ้ะ โอเค สำหรับตัวนี้เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเราก็จะได้หน้าประมาณแบบนี้เลยแล้วเราก็จะไม่หยุดเท่านั้นนะคะเดี๋ยวแบมขอปัดคิ้วนิดนึงเนาะก็คือสิ่งที่ต้องเป๊ะเนี่ยก็คือสิ่งที่สองเลยก็คือคิ้วก็คือเราได้ใช้มาสคาร่าใสในการเซตไปแล้วหนึ่งรอบนะคะมันก็จะเซตรอบสองแล้วแล้วก็ใช้มาสคาร่ามีสีนะคะก็คือตัวนี้นะคะเออใช้มาสคาร่าดำนะคะในการปัดคิ้วซึ่งแบมชอบคิ้วตั้งๆเพราะเวลาปัดคิ้วตั้งๆมันดูแบบเฮ้ยมันดูไฮโซมันดูแบบเออดูมีกระตังอ่ะมันก็รู้สึกว่าเออมันชอบปัดคิ้วตั้งๆนะคะ มันอาจจะดูเข้มมากนะทุกคนแต่ความจริงมันก็ไม่ได้เข้มอะไรขนาดนั้นนะนี่นะคะก็คือหน้าที่แบมจะแต่งไปวิทยาลัยในวันอันนั้นเนาะแต่อันเนี้ยแบมอาจจะไม่ได้ปัดคิ้วเข้มอะไรขนาดนี้นะคะในวันปกติเนาะนี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยซึ่งทรงผมเนี่ยเราก็จะ ต้องมัดรูปเก็บนะคะแต่แบมขี้เกียจทำทรงผมเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะคะอืมเออมีความเป็นธรรมชาติมากๆเนี่ยทุกคนมันไม่ได้ดูแบบ มันไม่ดูแบบเออดูเวอร์อะไรขนาดนั้น สำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะแล้วก็สามารถเนี่ยนำไปแต่งตามได้นะคะแล้วก็เทคนิคอะไรเนี่ยที่ดีๆก็นำไปประยุกต์ใช้กันเนาะแล้วก็คลิปนี้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้แบมด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะเออดีจุดสันบ๊ายบาย